เรียบร้อย เย้เอ้ย
อย่างนี้ด้วย ไอ้นี้
จับแล้วก็
ค่อยๆค่อยๆตัวนี้ยังไงก็โค่นจะโค่นยากแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เรามาตกปลาหน้าดินกันนะครับงานแข่งตกปลาหน้าดิน ดูบรรยากาศยามเช้า นักตกปลาเยอะมาก มาจากหลายจังหวัด ลงกระถาอะไรโป้ ลงกระถาอะไรนะ
และตำๆและต่ำๆ
เหลือเว่ลา 2 นาที
โอ้โห เหลือ2 นาทีแล้วลุยไว้ดิ
2 นาทีครับ
ไม่รีบ
ท่องคาถาอยู่นั่นแหละ
ช้าๆได้พาเล่มงามนะ
นี่ครับน้ำปลาเยี่ยมมาก พี่ล่าโกชพยา เมียไล่มาบอกว่าเมียไล่มานี่ต้องหาเมียอย่างพี่นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
เมียให้มา จะไม่มาก็ไม่ได้
จะไม่มาก็ไม่ได้ดูนะครับนักตกปลา บางคนต้องขอเมียนะครับนี่เมียไล่มานะครับ
เมียไล่มา อยู่ใกล้บ้านด้วย
เดี๋ยว อยู่ใกล้บ้านเดี๋ยวจะไปดูพี่ต่อหน่อยพี่ต่อจัดไป2-3 ตัวแล้ว นี่พี่ต่อสาธิตดีครับผม จัดไป2-3 แต้มแล้วพี่ต่อ
ใจเย็นใจเย็นซ้อมมือก่อนนะ
ใจเย็น
ซ้อมมือก่อน
ดูนักตกปลา
ปลาน้อย
เยอะมากนะครับวันนี้ มาลุ้นกันว่า ใครจะโดนปลาใหญ่ใครจะได้รางวัล
ดูรอลุ้นปลาใหญ่กันนะ
โอเคครับ เราลุ้นปลาใหญ่กันครับ
ไอ้ใหญ่วัดยังไง
จับยกแล้วหน่อย
0.67นะครับผม
อันนี้ยกข้ามยกข้ามยกมาขวา
0.67
ไปรอไปท้ายรอไปท้าย
0.67
ไปขวาเอาปลา
นะครับ
ดูใส่เอ็นนี่ด้วย
0.50 ที่อูร่วงนะครับ
โทรศัพท์ด้วยมัน เอาโทรศัพท์ด้วยดูใส่เอ็น
เอาทำให้พี่ก่อนหัวขวดก่อน เดี๋ยวผมเอาทำให้พี่
ตอนนี้ปลาลังท้ายอยู่ที่
เร็วๆดิ
0.53 ที่ฝักนะครับ ที่ฝัก ลังท้ายนะครับ
ยกดิมัมไปดิวิ่งดิ มัมรอดล่าง
ไม่ได้
เปิดเฮ้ยเปิดหน้าเบรกด้วย เฮ้ยเปิดหน้าเลยอ่ะ
สายไม่ได้ต่อนะท่อนเดียวใช่ไหม
ทนเดี๋ยว
ส่งสัตว์เอาเลย เข้ามาใกล้แล้วตัวแล้ว
ลงมาลึกดิลงมาลึกดิ ลงมาลึกดิ ลงมาลึกดิ
ค่อยเล่นไปนู่นหย่อนแล้ว เดี๋ยวให้มันลอยก่อน
เดี๋ยวให้หัวมันเข้ามาให้หัวเข้าตักตอนหัวเข้า เรียบร้อย เย้เอ้ย
เอาอย่างนี้สิ ไม่มีเหยียบหินนี่
โอ้
10 บวก
มือ
สุดยอด
โห หยุดหยุด
yes
หยุดให้ตรวจสอบ วางเลยครับโอ้ยตัวนี้10
12 12
กว่านี่
12
อุ้ยอุ้ยใหญ่กว่าเราเยอะเลยอย่างเวลานี้มัน11 12อ่ะใหญ่มากอ่ะ
ครับเรียน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จับแล้วก็
ค่อยๆค่อยๆตัวนี้ยังไงก็โค่นโค่นยากแล้ว
ใหญ่
ตัวเดียวจบเลยเนี่ย
มันตะกร้ออยู่ไหนวะตะกร้อ
ไปเขียงมาลาบ
โอ้โหสองคน
ช่างก่อนช่างก่อน ช่างก่อนนะไม่ลาบก่อน
กัดเลยก็ได้
ตัดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวปอ
ตัดแล้วก็เก็บอ่ะ
นี่ไปไล่ก่อนทีหลังกันนี้นะ
โอ้ไม่ได้ว่ะ
ตัดเลยตัดเลยตัดเลย
ต้อง เพราะว่าเดี๋ยว
ตัดเราสาวตะโกมา สุดยอด
ไปเอาเอฟใส่ไหม
อย่างเงี้ย
บูทปอไปแล้วว่ะมา
สุดยอด
คิดว่าประมาณเท่าไหร่ครับพี่
น่าจะ10 กว่าพี่
มี10นะครับได้เพราะว่ามี10เลย
โอ้โหน่าจะ13 14อ่ะ
ในกล้องผมเลย
เอาไป2 ตัวบอกว่า
โอ้ใหญ่จริงครับเลยครับ ครับ
ตัดหมดเลย
0.53
ยกไปเลย ครับปลาตัวแรกที่งานเป็นไว นี่ของอ่าง ลุยเราไปช่างกัน โอ้โหเดินไปแม่งโคตรไกลอ่ะ ขึ้นบน
เอากิโลมาง่ายกว่า
ขึ้นบนดีกว่า เอาปลาไปชั่งกัน ลุย
อ้าวมาแล้วครับเจ้ารถถังของจริง ทีมงานปาวายนะครับรถถัง นะครับผมฝั่งไหนไม่รู้ครับแต่มาแล้วครับโอ้โห เดี๋ยวพี่ต้นเป็นคนช่างครับ
โอ้โห
ขึ้นตัวแรกครับ มาแล้วครับเจ้ารถถังครับเดี๋ยวดูไซส์ดูไซส์
มาแล้วนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
มาแล้วครับ
คนยกยังปวดหลังเลยอะ
ไซส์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 มาแล้วครับรถถังครับยี่สก
10 โลโลเป๊ะเลย
10 โลเป๊ะเลยครับ 100
10 โลเป๊ะ
10 โลเต็มเข็มนะครับผม นะครับ10นะครับ 10.00 นะครับ ทีมงาน
ลม
ปลาวายนะครับ ปลาวายหรือปลาวาน
ปลาวายปลาวาย
ปลาวายนะครับ
ลมมัน
10 โลนะครับประเภทที่ส่งนะครับ 10 โล
10 โล
โอ้ใหญ่จริงๆใหญ่จริง
เดี๋ยวขอถ่ายรูปข้างหน้าหน่อย
ไม่ต้องกลัวนะลมบวกลบนิดหน่อยถ่ายรูปตรงถ้วยนะครับจับถ้วยก่อนเลยไหม <laughs> จะเป็นลางหรือเปล่าครับเดี๋ยวรับรอบไปอีกหนึ่งตัวนะครับของอันดามัน fishing ครับ นี่ ใสสวยสวยสวยจริงๆ
มา
เก็บเป็นวิดีโอหน่อยนะครับ โอเคครับ
อ้าว
ครับ รับรอบเลย
ดูครับดูครับเกตดูครับนี่ <laughs> ตัวใหญ่ตัวใหญ่
กดแดงหมดเลย
10.00
10 โลครับ
กล้องกดทั้งหมด
ตัววาง
พี่ทับครับ
เจ็บไหมครับ
พี่ทับได้ 2 รางวัลนะครับ
ทำไมไม่ดีใจเลย ทำไมไม่ดีใจเลยเนี่ย
ที่ 3 กับที่5ครับผมพี่ทับ
โดนจุดโคตร
<laughs> มาโดนตรงชั่วโมงสุดท้ายครับพี่ทับนะครับ
ต้องขึ้นตัวใกล้ๆหน่อย
นะ ก็เกมกีฬาการแข่งขันนะของอยู่ในน้ำนะครับ นะของอยู่ในน้ำ โอเค เดี๋ยว ผู้ใหญ่บุญธรรมนะครับมามอบหน่อยครับผมปลาตะเพียนครับ
เต็มตี
ผู้ใหญ่บุญธรรม พี่แหลมโลเหมือนกันครับขึ้นแต่เช้าเลยครับพี่ครับ พี่ปาวานะปาวายครับโอเค
แรกอะ
พี่เพชรอยู่ไหนครับพี่เพชรครับมารับรางวัลด้วยครับผม
ภาพนิ่งหน่อยครับ โอเคครับ
โอเคครับ เดี๋ยวมีเกมรางวัลอีกนะอย่ากลับไปไหนครับอย่ากลับไปไหนมีเกมรางวัลนะครับ
เจี๊ยบ
มีรางวัลด้วยนะครับ
ปลาตัวแรกแล้ว
นะครับผม
10 โล
โอเคครับผม
แรก
และยี่สก
10 โลโดนมาจนเหลือที่สี่
ที่สี่ โอเคครับ
โอเค